สรุป 9 อัปเดตใหม่ patch 5.1 มีตัวละคร buff ใหม่อย่าง Xilonen เข้ามา กาชาล่ะมีตัวละครอะไร rerun บ้าง มีอาวุธ 4 ดาวใหม่ มีเนื้อเรื่องใหม่ที่เข้มข้นสุดๆเลยครับ มีบอสใหม่ด้วย แล้วก็กิจกรรมเนี่ยมาถึงคิวของวันเกิดของนาฮิดะกัน เกมการ์ดก็มีเพิ่มการ์ดเข้ามา มีการปรับปรุงระบบอีกเยอะเลยครับ แจกเพชรกันอีกแล้ว คลิปนี้รวบรวมแล้วก็สรุปมาฝากกันครับ
I've had concerns for a long time. Mavuika's plan needs too much time, and too many things can go wrong.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง patch 5.1 กันครับ ซึ่ง patch 5.1 เนี่ยจะเข้าวันที่ 9 ตุลาคมนี้นะครับ ยาวจนไปถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน ผมสรุปเนื้อหามาเป็น 9 หัวข้อให้ทุกคนฟังกันครับ ไปรับชมกันเลย ก่อนที่จะไปเริ่มหัวข้อแรกนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะ อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ
Ororon was indeed being threatened.
Great going, Mavuika. We're already off to a rocky start here.
หัวข้อที่ 1 ตัวละครใหม่สำหรับใน 5.1 นี้นะครับ จะมีตัวใหม่เพียงแค่ตัวละครเดียวเท่านั้นอย่าง Xilonen ครับ ตัวละคร 5 ดาว ดาบธาตุหิน มาในตำแหน่งของตัวละคร buff ที่ดีมากๆ แล้วก็ฮิวได้ด้วย โดย Xilonen เนี่ยจะสามารถลดต้านทานศัตรูรอบๆตัวได้นะครับ มีรูปแบบการเล่นแบบผสมผสานครับ ถ้าใครเนี่ยอยากเอามาเป็นตัวละคร buff ใส่ตัวละครในทีมเนี่ยเป็นธาตุต่างๆ เพื่อนๆจะสังเกตว่าข้างๆตัวละครอย่าง Xilonen จะมีสัญลักษณ์ buff บอกอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุอื่นๆเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นสีสีดังนั้น เขาก็จะ buff เฉพาะทางตามตัวละครแต่ละธาตุครับ เราก็จะสลับตัวละครอย่าง Xilonen เข้ามาตีตีตีแล้วก็จะเกิด buff เราก็สลับออก หรือใครจะเล่นตัวของ Xilonen เนี่ยไปเป็นตัวละคร damage หินก็ได้นะ ก็ใส่ตัวละครหินในทีมเยอะๆครับ Xilonen เนี่ยก็จะออกมาทำการเตะไปเตะมาแบบนี้ด้วยโรลเลอร์เบดครับ ส่วน skill ulti ของเขานะครับจะสามารถฮิวได้ gameplay เนี่ยถือว่าแปลกใหม่มากๆครับสำรวจโลกก็ดีวิ่งตาม map ต่างๆ ปีนกำแพงต่างๆ ได้ครับ
Ororon was indeed being threatened.
Great going, Mavuika. We're already off to a rocky start here.
Bring it! Let engraved names echo!
ถัดมาหัวข้อที่ 2 กาชาใหม่ใน 5.1 นี้จะมี 2 ตู้เหมือนเดิมนะครับ ตู้แรกเนี่ยจะเป็น Xilonen แล้วก็ตัวละครอย่างชิโอริ rerun ครับ จะเข้าตู้ในวันที่ 9 ตุลาคม จนไปถึงวันที่ 29 ตุลาคม และตู้ที่ 2 เนี่ยจะเป็นรอบ rerun ของตัวละครอย่างนาฮิดะแล้วก็ฮูเต๋า ตู้เนี่ยจะเข้าวันที่ 29 ตุลาคม จนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนครับ กาชาตัวละครไปแล้วมาฝั่งของอาวุธใหม่กันบ้างนะครับผมก็มาพร้อมกับอาวุธประจำตัวของ Xilonen ครับอันนี้ก็จะเข้าพร้อมกับเวลาของตู้กาชา Xilonen นอกจากนี้ครับยังมีอาวุธ 4 ดาวอันใหม่มาอีก 3 อัน อันนี้จะถูกกระจายเข้าใน 2 ตู้นี้นะเป็นอาวุธอยู่ในตู้กาชานะครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 4 เนื้อเรื่องใหม่ เนื้อเรื่องจากเนื้อเรื่องเทพเจ้าก่อนเลยครับ เรียกว่าในฝั่งของเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นเลยทีเดียว เราจะได้เห็นตัวละครต่างๆ เข้ามามีบทบาทในเนื้อเรื่องครับ ได้เห็นซิลาลีในเวอร์ชั่นในเกมแบบนี้ครับ โอ้โห น่ารักกว่าที่คิดเยอะมากๆครับผม รวมไปถึงจะได้เจอกับโอโรรอนด้วย เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเดือดขนาดไหน เราจะได้เห็นนามโบราณครบทุกคนไหมรอติดตามในเนื้อเรื่องเทพเจ้าฉากที่ 3 และ 4 ครับ
Man must pay the price, and only Mavuika's death can clear the debt.
All I wanted was to see her again.
My end will not come first, and I am not giving up.
ถัดมาอีกหนึ่งเนื้อเรื่องนะครับจะเป็นฝั่งของเนื้อเรื่องประจำเผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อน แล้วก็ต่อยอดมาที่เนื้อเรื่องประจำตัวของ Xilonen นั่นเองครับมารู้จักกับนักผลิตอัญมณีแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เขามาเป็นนามโบราณได้ยังไง รอติดตามในส่วนของเนื้อเรื่องนี้เลยครับ หัวข้อที่ 5 บอสใหม่ ใน 5.1 นี้เราจะได้เจอกับบอสใหม่ 1 ตัวนะครับ จะเป็นเจ้าหุ่นหินแบบนี้นะครับผม ซึ่งเขาก็จะ drop ของอัพตัวละครอย่าง Xilonen นั่นเองครับ ตอนตัวของ patch เข้ามาเพื่อนๆจะต้องไปฟาร์มกันนะ หัวข้อที่ 6 กิจกรรมประจำ patch สำหรับกิจกรรมประจำ patch ในรอบนี้เรียกว่าน่ารักสุดๆเลยครับ มา Happy Birthday นาฮิดะกันครับ หลังจากที่นาฮิดะเนี่ยถูกจับขังไว้ในวิหารมานานนะครับ ถึงเวลาที่คนของซูเมรุเนี่ยอยากจะเซอร์ไพรส์นาฮิดะกันแล้ว ด้วยวันเกิดของนาฮิดะนั่นเอง ในกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะได้เจอกับเนื้อเรื่องน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็มี gameplay อย่างตัวของรดดอกไม้เก็บดอกไม้แบบนี้ มีการตามหาของที่แปลกประหลาดใน map มีการตี monster ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะแลกตัวของ Primogem ประมาณ 1,000 Primogem แล้วก็แถมตัวละครฟรีอย่างแคนเดสด้วยครับ ถัดมากิจกรรมที่ 2 ครับ Epic Treasure Chest ตามหาสมบัติเพี้ยอ่อน ดูเหมือนว่าจะมีเจ้าแมลงที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังของ Abyss อะไรแบบนี้ครับ เขามาบุกลุกโลกแล้วก็จะตามเก็บเจ้าเพี้ยพวกนี้ครับ อันนี้ก็แลกรับ 420 Primogem ถัดมาเป็นกิจกรรมตีมอนกันอีกแล้วนะครับ กับกิจกรรมท้าทายเจ้าดาบแดงนี้ ก็เป็นการตีมอนไปเรื่อยๆครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ครับผมที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปจัดทีม 4 คนนะครับไปลุยกับศัตรูนี่ก็แลกรับอีก 420 Primogem เช่นเดียวกันครับและกิจกรรมสุดท้ายกลับมาอีกครั้งครับกับคุณลุงลิเบน เอาของเนี่ยไปแลกของกับคุณลุงลิเบน ก็แลกต่อของ Primogem ประมาณเกือบๆ400 Primogem ครับทั้งหมดทั้งมวลใน patch 5.1 นี้นะครับผมเราเนี่ยก็จะได้รับเพชรรวมสำหรับสายฟรีประมาณสัก 60 กว่า roll ส่วนสาย Battle Pass พรแห่งดวงจันทร์เนี่ยก็ประมาณ 90 roll ครับ ถัดมาหัวข้อที่ 7 กับเกมการ์ด TCG จะมีการ์ดใหม่ 3 ใบด้วยกันครับ กับการ์ดชิโอริ Abyss ไฟฟ้า แล้วก็ Floral Ring Dancer แล้วก็มาต่อกันที่หัวข้อที่ 8 กับการปรับปรุงระบบนะครับสำหรับหัวข้อนี้เรียกว่าเป็นหัวข้อไฮไลท์ในทุกๆไลฟ์ตั้งแต่ 5.0 มาเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่เขาเคยแจกตัวของเพชรหลังจากที่เราทำเนื้อเรื่องเทพเจ้าจบในแต่ละ patch เนี่ยก็ยังแจกเหมือนเดิมนะครับแต่เขาจะมีการปรับปรุงระบบให้เพิ่มเพชรเข้ามา คือเรื่องของการสำรวจครับสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายสำรวจพื้นที่ต่างๆเนี่ยครบ 80% นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรเพิ่มเติมเข้าไปอีกครับประมาณ 400 Primogem ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะมีระยะเวลาให้ทำเนี่ยตั้งแต่ patch 5.0 ตอนนี้จนถึง 5.2 นะครับไม่ได้บังคับให้ทำให้เสร็จใน 5.1 นะเพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาเกือบ100 วันแบบนั้นครับในการทำการปรับปรุงระบบถัดมาครับจะเป็นฝั่งของ Abyss กันบ้างครับหากเพื่อนๆเนี่ยเล่น Abyss ชั้น 11 ผ่านแบบ 36 ดาวนะครับเพื่อนๆจะสามารถข้ามชั้น 9 ในรอบถัดไปได้ครับรวมไปถึงเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านชั้น 12 36 ดาวได้เราก็จะสามารถ skip ชั้น 10 ได้นะครับทำให้ต่อไปนี้ใครผ่าน 36 ดาวอยู่แล้วเข้าเกมมาก็เล่นแค่ชั้น 11 12 เท่านั้นครับถัดมาครับตัวของสมบัติที่เป็นตัวของ Artifact ที่เราได้จาก Abyss เนี่ยเราจะสามารถเปิดหลายๆกล่องในทีเดียวได้แล้วนะครับ ถัดมาครับเขาจะอำนวยความสะดวกกับไอเทม craft ต่างๆนะครับอย่างเช่นเวลาเพื่อนๆคลิกที่ไอเทมตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเขาก็จะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถ craft ไอเทมชิ้นนี้ได้เพิ่มเติมกี่ชิ้นไม่ต้องไปเสียเวลานับของเล็กๆหาร 3 ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ครับแต่จะขึ้นบอกเลยว่าเราจะสามารถ craft ได้เพิ่มเติมกี่ชิ้นเขาจะนับตั้งแต่ขั้นแรกสะสมมาเลยนะครับ craft สะดวกขึ้นแล้วยังไม่พอครับตัวในฝั่งของแท่นสรรสร้างเนี่ยเพื่อนๆจะมีหัวข้อในการ filter ไอเทมต่างๆได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นเราสามารถ filter ไอเทมสำหรับอัพตัวละครแต่ละตัวได้มันก็จะเหลือแค่ไอเทมที่อัพตัวละครตัวนั้นๆครับ ถัดมาครับในฝั่งของหน้า Artifact กันบ้างจากเดิมเนี่ยที่มันจะเรียงจากของใหม่ไปของเก่าเนาะต่อไปนี้ครับเวลาเราจะจัด Artifact ให้แต่ละตัวครับเขาจะเรียงของจากด้านบนเนี่ยเหมาะสมกับตัวละครนั้นที่สุดแล้วก็ไล่ลงไปด้านล่างก็คือไม่เหมาะสมครับตามลำดับอันนี้เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆครับ และสุดท้ายครับในหน้าโดเมนที่เราลงบอสเนี่ยเขาก็จะเรียงลำดับจากบอสใหม่มาบอสเก่านะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยลงบอสได้ง่ายขึ้นครับ และก็มาถึงหัวข้อที่ 9 สุดท้ายนะครับผม ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นอัปเดตของ patch 5.1 แต่เป็นให้เกนชินเนี่ยมาทำซึ้งกับเรานิดนึงครับ เขาก็มีวิดีโอ เป็นภาพความทรงจำตลอด 4 ปีที่ผ่านมาครับผม เขาเนี่ยก็ไล่ตั้งแต่ที่เราเนี่ยเดินทางมาถึงโลกเทแวตค่อยๆเดินทางไปสำรวจยังฉากต่างๆ มอนสเตดหลีเย่ อินาซุมะ ซูเมรุ ฟอนเทน จนมาถึงทุกวันนี้ที่ Natlan ครับ เราผ่านฉากต่างๆ เนื้อเรื่องของตัวละครมามากมาย ดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกนึกถึงเกม Genshin Impact ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเลยครับ มาพร้อมกับเพลงประกอบเพราะๆด้วย ก็เรียกว่ามาทำซึ้งกันในช่วงท้ายไลฟ์นะครับผม
The scene ahead's blurry, but we still must pursue the dream. Travel through the heights and shallows, put on a sturdy shell to face the perils. I hear about your last trace. Love is shining bright in the deep night. Stand up to fight many times and know what's wrong or right. The scars will finally.
และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ 9 อัปเดตใหม่ใน 5.1 นี้แล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปนี้ เพื่อนๆชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนของ patch 5.1 ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับผู้ฟังผู้ชมนักเดินทางทุกท่านที่อยู่กับเกม Genshin Impact แล้วก็อยู่กับช่องสึสึกันมาตลอด 4 ปีครับ ผมสร้างช่อง YouTube พร้อมกับตัวของเกม Genshin Impact เลยครับ เพราะฉะนั้นขอบคุณ 148,438 Subscriber ในตลอด 4 ปีที่ผ่านมาครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้สึสึลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Can clear the debt.
All I wanted was to see her again.
My end will not come first, and I'm not giving up.
If I could go back, I would do whatever it took to ensure their survival. You've experienced something similar, Mavuika. You should know exactly what I mean.
Next time, let's go fish blasting together.